คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ วันนี้ <coughs> เรื่องที่โดดเด่นของคนเกิดวันจันทร์จะเป็นเรื่องของการทำงาน การที่คุณจะบริหารการทำงานใส่ใจในรายละเอียดเยอะ และคุณไปตั้งเป้าหมาย ไปยังจุดที่คุณอยากตั้งเป้าไว้ ซึ่งวันนี้ฟ้าได้ส่งบททดสอบให้คนเกิดวันจันทร์คะ วันนี้เริ่มต้นคุณทำงานดีแล้ว แต่มันจะไม่ถึงเป้าหมายของคุณ มันจะยังมีอะไรที่ติดขัดอยู่กับคุณ ทำให้คุณเกิดการผิดหวังหรือไม่เป็นไปอย่างหวัง แต่เมื่อไรที่คุณรู้สึกว่าเราสามารถปล่อยวางบางอย่างได้ เช่นลูกน้องคุณอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาด ถ้าคุณให้อภัยและสอนเขา คือเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เขาผิดพลาด และคุณก็ยอมรับในเรื่องปัญหาณปัจจุบัน และคุณจะได้เติบโตเป็นคนที่เก่งขึ้น นอกจากจะมีความละเอียดแล้ว คุณยังรู้สึกว่าให้อภัยได้ แล้วก็เก่งขึ้นด้วยตัวคุณเอง บางครั้งต้องปล่อยวางบ้าง คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาค่ะ